ค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมช่วงบ่ายค่ะ ก็ช่วงเช้าเรามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการพิธีมอบโล่เกียรติยศนะคะมอบรางวัลแด่บุคคลสำคัญแล้วก็ผู้มีบทบาทแก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะในช่วงเช้า ในช่วงบ่ายนี้นะคะเราจะเป็นการเสวนาเพื่อพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตค่ะสู่ 10 ทศวรรษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำโดยอดีตสามอธิการบดีของเรานะคะ ท่านศาสตราจารย์นรนิตเศรษฐบุตรค่ะรองศาสตราจารย์ดร.นฤทธิ์ชัยสูตรและศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ค่ะซึ่งวันนี้ผู้ดำเนินรายการของเรานะคะคือคุณศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์ซึ่งเป็นศิษย์เก่าคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะประสบการณ์ของท่านนะคะเป็นรองผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย TPBS ชุดก่อตั้งนะคะหัวหน้ากองบรรณาธิการฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์ ITV บรรณาธิการบริหารฝ่ายข่าวสถานีข่าว TNN 24 และปัจจุบันนะคะเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายข่าวบริษัทโพสต์ทีวีค่ะดิฉันขอยกเวทีนี้ให้คุณศักดิ์ชัยค่ะและท่านอดีตอธิการบดีทั้ง3ท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ถือว่าได้มีโอกาสกลับมารับใช้สถาบันการศึกษาที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สร้างผมให้เป็นตัวเป็นตนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้นะครับ ผมก็ได้รับการติดต่อจากคุณบุญสมนะครับก็คบหากันมานานนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ทราบท่านมีหัวโขนเป็นอะไรบ้างนะครับก็เราคบกันตั้งแต่ที่ยังอยู่ในรั้วของธรรมศาสตร์ยังเป็นนักศึกษาอยู่คุณบุญสมนั้นสมัยเป็นนักศึกษาก็เป็นผู้นำนักศึกษานะครับเป็นนายกอมทอยู่สมัยหนึ่งผมก็ทำกิจกรรมเล็กๆอยู่ที่คณะสังคมวิทยาเป็นชมรมสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาในขณะนั้นนะครับ วันนี้คุณบุญสมก็บอกว่าให้มาช่วยดำเนินรายการในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ10 ทศวรรษของธรรมศาสตร์ ผ่านมุมมองของ3หนุ่ม3มุมนะครับ อาจจะเรียกว่าเป็น3มุม3มุมหรือหนุ่ม3วัยที่จะมาสะท้อน ว่าในอีก20 ปีข้างหน้าเมื่อวันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีอายุครบ1ศตวรรษหรือ10 ทศวรรษนั้น ภาพของธรรมศาสตร์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากจะให้ คน3วัยเนี่ยนะครับได้ลองสะท้อน เหลียวหลังกลับไปดูว่าในยุคสมัยที่แต่ละท่าน ทำหน้าที่บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่นั้น ท่าน เผชิญกับอะไรบ้างแล้วท่านตั้งความหวังอะไรในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดีอะไรที่ท่านได้ทำไปแล้วอะไรที่ท่านตั้งใจอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ลงมือทำแล้ววันนี้ มีสิ่งเหล่านั้นที่ท่านอยากจะเห็นอยากจะทำเกิดขึ้นมาบ้างหรือยังนะครับก็ต้องขออนุญาตที่จะเริ่มต้นจากผู้อาวุโสสูงสุดนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์นรนิตเศรษฐบุตรครับ เรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่าน อธิการบดี ตกลงเรียกอธิการบดีนี่สะดุ้งไป4คนไม่ทราบท่าน ไม่ทราบท่านอาจารย์คุณหญิงนงเยาว์อยู่ด้วยก็เป็น5คน จะมานะครับ คำถามที่ถามเนี่ยผมจะพยายามตอบน้อยที่สุดว่าสิ่งที่ไม่ได้ทำไม่ต้องเป็นห่วงเพราะผมสบายกับใครก็เพื่อนสิ่งที่ผมไม่ได้ทำอาจารย์นฤทธิ์ช่วยทำไปแล้วตั้งเยอะสิ่งที่ผมไม่ได้ทำอาจารย์สุรพลก็ทำไปให้อีกตั้งเยอะสำหรับธรรมศาสตร์รวมทั้งสิ่งที่ผมไม่ได้ทำแล้วท่านอาจารย์ สมคิดอธิการบดีคนปัจจุบันถ้าไม่ทำ ในเทอมที่แล้วที่เป็นอธิการก็ต้องทำในเทอมต่อไปใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนั้นไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับแต่การให้ย้อนผมคิดว่าถ้า สิ่งที่ตั้งหัวข้อไว้เนี่ยถ้าให้ดูมันต้องย้อนหลังไปดูว่าเมื่อ20ปีมันเป็นยังไง นะครับว่าเมื่อ20ปีเพราะผมอาจจะ โชคดีกับโชคร้ายมาด้วยกันถ้าย้อนหลังไป20ปีเนี่ยเมื่อ20ปีนั้นอยู่ในสมัยที่ผมเป็นอธิการบดีแต่ผมโชคร้าย ให้ผมพูดเรื่อง20ปีข้างหน้าเนี่ย อาจจะโชคดีก็ได้นะคือผมไม่อยู่รับผิดชอบแล้ววันนั้น นะถ้าดูในอายุเนี่ยอาจารย์สุรพลอย่างมากถึงตอนนั้นก็75น่าจะอยู่นะ ให้ผอมกว่านี้หน่อยได้อยู่เนี่ย ส่วนอาจารย์นฤทธิ์นี่ก็คงใกล้ๆ80 79ได้อยู่แน่เลยมีผมเท่านั้นอ่ะ มันไม่ได้อยู่93มันจะได้อยู่ได้ไง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นโชคดีพูดอะไรไปก็ได้ไม่ต้องรับผิดชอบตอนวันนั้นแต่สองคนนี้ พยากรณ์อะไรอาจจะต้องรับผิดชอบนะ เรียนอย่างนี้ครับ ถ้าเราดูย้อนหลังไปเนี่ย20ปี20ปีเทียบกันมันไม่บอกว่าถ้าย้อนหลังไป20ปีแล้วข้างหน้า20ปีจะไปในอัตราเดียวกันอย่างเช่น ประชากรเนี้ย นะครับ ผมอยากตั้งหัวข้อเลย ว่าผมจะมองว่าสิ่งผมทำพูดไปทีเดียวเลยดีไหม จะได้ใช้เวลาน้อย เดี๋ยวนี้คนไม่ต้องการฟังอะไรยาวๆ ฟังแถลงการจบก็จบแล้ว
คำสั่งฉบับที่เท่าไหร่อาจารย์
นะครับ ผมไม่เกี่ยวกับคำสั่ง เพราะฉะนั้นผมมองอย่างนี้นะครับว่าให้ดูไป20ปีเนี่ยที่จริงน่าสนใจมากไม่ใช่เราดูนะผมไม่รู้ใครนะไปคิดค้นอันเนี้ยหัวข้อนี้แล้วให้มอง20ปีมหาลัยในอังกฤษมหาลัยในอเมริกาเขาก็มองกันนะเพราะเดี๋ยวนี้คิดแต่ผมบอกไม่ใช่ใหม่นะ สมัยอาจารย์นฤทธิ์ เป็นรองวางแผนให้ผมเนี่ยอาจารย์นฤทธิ์เป็นคนผมไม่ได้เสนอนะอาจารย์นฤทธิ์เสนอเราต้องทำแผน15ปีตอนนั้น5ปีก็ยังไม่ทำเลยนะอาจารย์นฤทธิ์เสนอทำแผน15ปีเพราะฉะนั้นการมองไปล่วงหน้าอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้แต่เราต้องหัดมองไปข้างหน้าพอจะได้เตรียมตัว สมัยก่อนเรามองแค่15 ปีนะแล้วมันทำได้บ้างไหมเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์นฤทธิ์ท่านบอกแค่นี้ผมก็คิดว่าใครตั้งหัวข้อนี้ต้องชมว่า เราเตรียมตัวหน่อยแต่อธิการนี่อาจจะไวกว่าอธิการสมคิดเมื่อวานนี้เปิดห้องสมุดดิจิทัล ท่านอธิการบอกว่ากำลังคิดแล้วว่า อีก100 ปีธรรมศาสตร์จะเป็นยังไงทั้งๆที่วันนี้ก็ไม่เชิญให้พูดนะเขาให้ฟังอย่างเดียว แต่อธิการคนปัจจุบันคิดแล้วนะว่าอีก20 ปีข้างหน้าคือปี ที่ธรรมศาสตร์จะครบ100เนี่ยท่านคิดละเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปให้รองของท่านหรือตั้งคณะกรรมการดู สิ่งที่ผมอยากจะยกเพียง4มิตินะครับหนึ่งเนี่ยถ้าผมคิดไปข้างหน้าแล้วผมย้อนไปข้างหลัง จะดูเนี่ย ผมลองไปดูแล้วหนึ่งมิติแรกเนี่ย มิติเรื่องจำนวนคน population นะครับจำนวนคนเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้น แล้วจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันต้องเข้ามาสู่วงการมหาวิทยาลัยเพราะต้องมาเรียนหนังสือ แต่ผมคิดว่าการเรียนหนังสืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในมหาลัยเราจะทำนั่นมิติแรกว่าโดยจำนวนคน ลูกค้า ซึ่งภาษานี้ไม่ค่อยดีนะเรียกลูกศิษย์เป็นลูกค้า คนก็บอกเรากำลังจะหาเงิน แต่จริงๆเนี่ยคนที่จะมาเรียนหนังสือ ผมว่าจะเพิ่มขึ้น แต่เขาไม่อยากเรียน ยาวนะครับ เวลานี้อาจจะต้องคิด4 ปีเนี่ยปริญญาตรียาวไปนะ ทำไมจะให้เรียนได้ใน3 ปีแล้วเขาก็ทำกันที่ประเทศอื่น นั่นอันหนึ่งนะครับเรื่องจำนวนเดี๋ยวผมจะพูด ไปทั้งหมดทุกมิติ เลยมิติที่สอง เขาน่าจะได้เรียนมากขึ้นเพราะว่าผมเชื่อว่าคนจะรวยขึ้น ผมไม่ค่อยเชื่อทฤษฎีที่บอก rich get richer แต่ poor get poorer ไอ้ richer เนี่ยผมว่าน่าจะจริงนะคนรวยนั่นนะเพิ่มขึ้นทั้งนั้นหมายความว่ารายได้เพิ่มผมไม่ได้พูดถึงแกปนะแกประหว่างคนรวยคนจนมันคงกว้างขึ้นไอ้นั่นเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าคนจะมีเงินแล้วก็จะมีโอกาสที่จะหาที่เรียนได้มากขึ้นอยากเข้าโรงเรียน หรือเข้ามหาวิทยาลัยมากขึ้นด้วยเหตุนี้ตัวที่สองคือฐานะทางการเงินฐานะทางเศรษฐกิจ ความเห็นผมถึงแม้ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์คิดว่าสถานการณ์ การมีเงินของคนจะมากขึ้นจะเพราะขยันทำงานเพราะประเทศ มันเปิดอะไรมากขึ้นก็ตามนั่นเป็นมิติที่สองที่อยากจะดูแล้วเดี๋ยวจะได้ดูให้มันโยงกัน มิติที่สามซึ่งเป็นมิติที่สำคัญคือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และทางเทคโนโลยี นะครับ ถึงวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในสังคมที่ ใช้คำอาจารย์ฮาริละก็ดี ใกล้เหมือนไกลไกลเหมือนใกล้พออยู่นั่งใกล้กันก็ไม่คุยกันเพราะต่างคนต่างกด ใช่ไหม แต่ว่าพออยู่ไกลกันเนี่ยอยู่นิวยอร์กอยู่ไหนคุยกันได้หมดเลยเพราะไอ้เครื่องมือมันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยได้ความเจริญทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี่สำคัญมากสำหรับชาวมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ไม่มีอะไรใช้มากเท่าไหร่หรอกถ้าท่านลองดูย้อนหลังไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วแต่สมัยนี้ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ใช้เครื่องมือนะครับที่เรา iPad หรือสมาร์ทโฟนทั้งหลายนอกเหนือไปจาก แล็ปท็อปต่ออะไรต่อแล้วผมว่า มันจะเร็วมากเลยนะในการพัฒนามันไม่เป็น step ที่ว่าที่เมื่อ 20 ปีเนี่ยมันก้าวมาขนาดนี้แล้วไอ้ 20 ปีข้างหน้ามันจะก้าวไปในอัตราเดียวกันผมว่ามันจะเร็วกว่ามากนะครับจากตัวที่เห็นเพราะฉะนั้นความเจริญเหล่านี้มันจะช่วยให้การเรียนการสอน มากขึ้น เรียนท่านว่าเมื่อวานนี้ถ้าใครเป็นชาวธรรมศาสตร์แล้วยังตกข่าวนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มี ห้องสมุด ดิจิทัล นะครับในประเทศไทยเขาจะว่าเป็นแห่งแรกที่จริงต้องชมท่านผู้อำนวยการ หอสมุดของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับท่านไปเตรียมท่านเล่าว่าท่านเตรียม5 ปี แล้วเปิดเมื่อวานเนี้ย นะฮะได้ เพราะฉะนั้น การเรียนการสอนมันต้องปรับปรุงไปมากเลย หนึ่ง ถ้าเรียนในห้องเนี่ย นักเรียนก็ใช้ iPad อาจารย์ก็ใช้ตกลงไม่รู้จะมาเรียนในห้องเดียวกันทำไมเพราะต่างคนต่างมองแต่ทั้งหน้าตัวเองใช่ป่ะเพราะฉะนั้นการเรียนไม่ต้องเปลี่ยน อาจจะอยู่ที่บ้านก็ได้แต่ไม่แต่ human touch ก็สำคัญที่จะต้องมาอยู่ในห้องเดียวกัน นะครับผมเพียงแต่บอกให้เห็นว่า ไอ้นี่ไปเร็วมากนะฮะ Science and Technology ผมไม่ได้อยู่ใน field นั้นผมเป็นผู้ใช้บริการนะไม่ใช่เป็นผู้ผลิต ด้วยแต่ผมคิดว่าจะไปเร็วมากเพราะฉะนั้น ไปมิติ ที่ 4 ที่ผมอยากตั้งเอาไว้คือเรื่อง innovation คำนี้ดีแต่อาจารย์ดนิตเป็นคนคิดเอามาใช้และทำให้ธรรมศาสตร์เปิดศูนย์นวัตกรรมตอนเปิดที่เมืองชลท่านผู้ว่าถามว่า อาจารย์ทำไมอาจารย์ต้องตั้งชื่อที่มัน ตั้งแล้วต้องถามหาคำแปลอย่างเงี้ย นะฮะท่านผู้ว่าเมืองชลตอนนั้นนะอาจารย์ยังจำได้ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าก็ ถึงเราไม่อยากทับศัพท์อะ ทับศัพท์ innovation แล้วมันไม่นั่นก็แปลแล้ว เข้าใจเป็นศัพท์บัญญัติของกระทรวงหรือเปล่าไม่รู้ นวัตกรรม
ผมตั้งชื่อภาษาอังกฤษอาจารย์พงษ์สวัสดิ์แปลเป็นภาษาไทย
ใช่ไหมครับแต่เวลานี้ ใช้กันเกลอเลย เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยเนี่ย มันต้องนำสังคม เมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างนี้มหาวิทยาลัยจะทำยังไงกับการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องนำผมคิดว่าทั้ง4มิติเนี่ยครับมหาลัยจะเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับอย่างเช่นประชากรเนี่ยวันนี้ เมืองไทยมีประมาณ60ใช่ไหมฮะคนคาดหวังว่าอีก10ปีก็เพิ่มขึ้น ประมาณ66ผมอ่านดูในตัวเลขจะเป็น66ล้านแต่พออีก20ปีเนี่ยก็ไม่เพิ่มมากนะเพราะว่า ประชากรมันจะไม่เพิ่มเหมือนยุคแรกเมื่อก่อนเลย18ล้านภาคภูมิในใจมันเพิ่มพรวดเดียวในบางช่วงเพราะเรามีลูกมากแต่ตอนนี้นี่ จำนวนคนมีลูกก็น้อยลงนะ และจำนวนลูกก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น เด็กที่เข้าเรียน จบจะเข้ามาต่อที่เราก็ น่าจะเพิ่มแต่ไม่เพิ่ม มากมายนะแต่การไม่เพิ่มมากมายนะเมื่อกี้ผมตั้งไว้ว่าถ้ามิติที่สองเนี่ย เศรษฐกิจมันดีขึ้นเขาก็มีปัญญาจะเรียน แล้วการที่ทำงานเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปว่าการจัดให้การเรียนการสอนเนี่ยจำเป็นไหม ต้องเรียนอาทิตย์ละ5วัน ถ้าเมื่อไหร่มันเรียนอาทิตย์ละ3วันแล้วไปทำงานได้ด้วยตกลงคนก็จะเรียนเพื่อ มีความรู้ แล้วการเรียนเนี่ย ชักคิดว่าเรียนเพื่อไปทำงานนะ จะสูงขึ้นเพราะเรียนเพื่อไม่ไปทำงานเขาไม่ต้องไปเข้าไม่ต้องไปฝึกหัดอะไรมากเขาเรียนดูโดยอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีมันช่วยส่งเสริมแล้ว ในลักษณะนี้ผมยังคิดว่า curriculum การจัดจะเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ท่านไม่ได้มานะ คุณหญิงนงเยาว์โชคดีของมหาลัยธรรมศาสตร์นะ คุณหญิงนงเยาว์เป็นคนที่ ทำให้มหาลัยธรรมศาสตร์ ไม่อยู่ เป็นมหาลัยธรรมศาสตร์เฉพาะที่แคมปัสนี้ คุณหญิงนงเยาว์เป็นคนที่ทำให้เกิดธรรมศาสตร์ที่รังสิตได้ และการเกิดธรรมศาสตร์ที่รังสิตนั้นต้องฝ่าฟันกับความยุ่งยากพอสมควรแต่ถึงวันนี้แล้ว หลายคนคงเห็นผลของความพยายามของผู้หญิงเหล็กของธรรมศาสตร์นะ อธิการผู้หญิง ซึ่งยังเป็นคนเดียวและคนแรกของมหาลัยธรรมศาสตร์ที่ผลักดันที่ศูนย์รังสิต ทำให้มหาลัยธรรมศาสตร์มีคณะแพทย์ เริ่มโดยคณะวิทยาศาสตร์มีคณะแพทย์เป็น Comprehensive University ถึง ในอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ยก็ต้องมาคิด ว่า เราคงต้องเพิ่ม คณะอะไรที่มันทันสมัยแม้แต่วิชาที่เรียนเนี่ยก็อาจจะปรับแม้จะมีคณะเก่าอยู่เนี่ยต้องปรับปรุงอย่างมากมายเลยเพราะวิธีการเรียนอย่างที่ผมลองสมมุติเนื่องจากมิติที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน Science and Technology นั้น มันจะเปลี่ยนแปลงไปมาก เราก็คณะต่างๆที่ผมลองหลับตานึกอย่างที่เราคิดค่อนข้างจะ conventional ทั้งหลายเนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากผมไม่เหมือนอย่างนี้นะครับแล้วสิ่งที่มาเนี่ย ทำไง e-learning เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จริงหน่วยที่จะต้องปรับตัวมากอาจจะเป็นหน่วยที่ดูแลมหาวิทยาลัย ถ้ายังปรับตัวช้าการจะสอน e-learning ไม่ขยับให้ดีเพราะคนเขาไม่อยากเดินทางฝ่าการจราจรมามหาลัยแล้วครับ การปรับเหล่านี้นะครับผมคิดว่าจะเกิดขึ้น ในรอบข้าง20 ปีข้างหน้าถ้าท่านดูย้อนหลังไปเนี่ย20 ปีที่ผมเห็นย้อนหลังไปปี37ใช่ไหม37นี่เป็นปลายปีสุดท้ายที่ผมเป็น อธิการ สมัยแรกที่ท่านบอกให้ย้อนผมถึงจะย้อนให้ดูว่าในตอนที่จะเปรียบเทียบ ไม่ครับ ปี37นะครับเราถ้าก่อนหน้านิดหนึ่งเนี่ยเราไปสร้างที่รังสิต ใช่ไหมฮะเราพัฒนาที่รังสิตตั้งแต่ปี29จริงจังเพราะเอานักศึกษาไป จนถึงวันนี้เราเห็น ผลผลิตดอกออกผล รังสิตเวลานี้ คนที่ไปอาจจะเดือดร้อนคืออาจารย์กับเจ้าหน้าที่ถ้ายังบ้านอยู่ไกลแต่นักศึกษาไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ นักศึกษาอาจจะมีความสุขกับการอยู่ที่นั่น เมืองมหาวิทยาลัยที่เคยคิดจะทำผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะครับถ้าเรายังอยู่เก่า ที่ ไม่ถึง50ไร่ดีที่ตรงเนี้ยป่านนี้เรามีปัญหาแล้ว แต่พอเราไปที่นู่นเนี่ยการเป็นเมืองมหาลัยที่สำคัญแล้วก็ การให้นักศึกษาไปอยู่ที่นั่นก็สำคัญ การไปเรียนเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตถ้าเขาไม่อยากไปเขาอาจจะไป อยากเดินทางการไปอยู่ที่นั่นก็สำคัญแล้วอย่างที่ผมบอกว่าการเรียนโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ไอ้ความพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ช่วยในการศึกษาเนี่ยมันจะเข้ามามาก ผมอยากจะบอกสำหรับตัวผมเองมากก็เกินกว่าที่ผมคาดเดาก็ได้ มันจะมีมากมายเรา ที่เขาอยู่บ้านแล้วเขาเรียนใช่ไหมครับซึ่งผมอาจจะนึกภาพออกไม่ได้มากแต่ผมว่าสิ่งเหล่านี้ จะมาเพราะนั้นมหาลัยธรรมศาสตร์ อาจจะต้องเตรียมตัวรอไปถึงปีที่100ไม่ได้เผลอๆปีที่81ก็ต้องคิดกันแล้วว่าเราจะทำยังไงไอ้นั่นอาจจะสำคัญกว่าที่ไปโปรเจกต์ โดยคิด ง่ายๆแบบที่ผมคิดเพราะอาจจะต้องมีคณะที่ไปดู แล้วก็หลายด้านแล้วก็ดูจริงๆที่เรียกว่าเป็นแผน20ปีเพราะแผน20ปีมันจะต้องโปรเจกต์ว่า5ปีแรกต่อจากนี้เป็นยังไง15ปีถัดไปซึ่งเป็นปีที่10เป็นยังไงและ5ปีถัดไปเป็นปีที่15เป็นยังไงในที่สุดปีที่20จะทำให้มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์พร้อม ในปีที่100วันที่เราฉลอง100ปีจึงไม่ใช่การฉลอง เพื่อ เราอายุ ครบ100ปีในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาแต่เป็น100ปีที่เราเตรียมตัวคิดมาล่วงหน้ามาอย่าง รัดกุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้มี หลายสาขามากร่วมระดมกันคิดผมว่า น่าจะทำให้เรา เตรียมตัว ที่ดี มากกว่าเมื่อ 20 ปี ในปี 2537 ที่ผม เป็นอธิการในปีสุดท้ายของเทอมแรกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านอาจารย์นรนิตก็เปิดฟลอร์ด้วยการผสมผสาน ประสบการณ์ของท่านทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะครับ ท่านก็พูดถึงย้อนอดีตกลับไปในยุคที่ท่านเป็นผู้บริหารมหาลัยและเคยร่วมเป็นรองอธิการในยุคของอาจารย์นงเยาว์ชัยเสรีก็ ไปวางโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพสำหรับธรรมศาสตร์เอาไว้ที่ศูนย์รังสิตนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นเมืองมหาวิทยาลัยอยู่ที่ศูนย์รังสิตนะครับแล้วก็พัฒนา กลุ่ม สาขาด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมทีเดียวนั้นธรรมศาสตร์ก็จะกระจุกอยู่เฉพาะสังคมศาสตร์นะครับ การไปที่ศูนย์รังสิตก็มีสายวิทยาศาสตร์เติมเข้ามาเป็นวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์บ้างวิทยาศาสตร์ประยุกต์บ้างเนี่ยนะครับ และท่านก็มองถึงเหมือนกับวาง scenario สำหรับ 20 ปีเอาไว้นะครับว่า ในการก้าวเข้าสู่ปีที่100ของธรรมศาสตร์นั้นสิ่งที่อาจารย์นรนิตประเมินไว้เนี่ยนะครับก็คือโครงสร้างด้านประชากรศาสตร์จะต้องจับตาดูนะครับพลเมืองไทย น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มในอัตราที่ไม่ได้มากมายเหมือนกับที่ผ่านมานะครับแล้วก็พฤติกรรมในการเรียนของผู้เรียนก็จะเปลี่ยนไป ตามวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็งานนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อาจารย์นรนิตประเมินขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่เรื่องของการปรับกระบวนการในการบริหารจัดการธรรมศาสตร์นะครับท่านก็ฝากเอาไว้ว่า สิ่งที่ธรรมศาสตร์จะต้องเตรียมความพร้อมก็คือเรื่องของ e-learning นะครับเพื่อที่จะรองรับกับพฤติกรรมและก็เทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ แล้วก็หลักสูตรการเรียนการสอนก็จะต้องมีการทบทวนปรับเปลี่ยนให้ทันยุคทันสมัยสอดคล้องกับความประสงค์ของผู้เรียนให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่าบางทีการเรียนในระดับปริญญาตรีที่จะต้องใช้เวลาเรียน 4 ปีอาจจะต้องมากระชับให้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่า คนนั้นต้องการที่จะ ได้รับอะไรที่มันด่วนๆเร็วๆนะครับในอนาคตนี่ก็เป็นการบ้านที่คงจะต้อง ฝากเอาไว้สำหรับคณะผู้บริหารธรรมศาสตร์ในยุคต่อๆไปนะครับเพื่อพาธรรมศาสตร์ก้าวสู่ปีที่100ให้เป็นไปอย่างสง่างามนะครับเป็น scenario ของอาจารย์นรนิตเศรษฐบุตรนะครับทีนี้เราจะลองไปดูพิมพ์เขียวธรรมศาสตร์100 ปีฉบับอาจารย์นฤทธิ์ชัยสูตรบ้างเนี่ยนะครับซึ่งก็ทำงานเชื่อมโยงอยู่กับอาจารย์นรนิตมาหลายปีทีเดียวนะครับเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ครับ
เดี๋ยวท่านศักดิ์ชัยยังไงครับเดี๋ยว เมื่อกี้ตอนที่เริ่มต้นนี่จะให้พูดเรื่อง
ฉายย้อนอดีตกลับไปได้ฮะครับครับ
อดีตก่อน เราจะให้พูดอนาคตในรวดเดียวกันเลยทีเดียวเลยป่ะฮะ
ครับมิกซ์ไปเลยครับอาจารย์ครับครับผม
เอาไปเลยนะฮะโอเคครับ ครับขอบคุณมากครับก็เรียนท่านนายกสภานะฮะท่านอธิการบดี แล้วก็ท่าน ศิษย์เก่าท่านคณาจารย์แล้วก็ประชาคมธรรมศาสตร์ครับก็ เวลาผ่านไปเร็วมากนะฮะครั้งสุดท้ายที่ผมมาพูดที่นี่ปี 47 ปีสุดท้ายที่ผมเป็นอธิการบดีตอนนั้นธรรมศาสตร์จัดงาน 70 ปีธรรมศาสตร์ประกาศนามแต่วันนั้นเป็นการพูดอดีตนะฮะพูดในห้องนี้นะฮะแต่วันนั้นเรามีพูดอยู่2เรื่องนะฮะเรามีพูดที่เนี่ยเรื่องธรรมศาสตร์ประกาศนามนะฮะแล้วก็เรามีที่หอใหญ่นะฮะเป็นการยอวาทีนะฮะเป็นการยอวาทีนะฮะว่าธรรมศาสตร์นี่ดีสุดในโลกนะฮะ ก็ผมเห็นด้วยนะฮะกับท่านคุณศักดิ์ชัยที่บอกว่าเวลาเรา เริ่มหัวข้อแบบนี้เนี่ยเราก็น่าจะมองถึงอดีตไปก่อนนะฮะแต่ว่าผมคงไม่มองอดีตไปถึง ยุคสมัยของผมอย่างเดียวเดี๋ยวเป็นอันนี้ผมไม่ใช่ขาเสียงแข่งอธิการนะฮะแต่ไม่อยากจะโชว์ผลงานนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าก็อยากจะพูดอยากจะวิเคราะห์ว่าอดีตธรรมศาสตร์ต่างไปยังไงนะเอาสั้นๆเลยนะฮะความจริงท่านก็รู้แล้วแต่ว่าเรามา identify เพราะว่าจริงๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะเรา อดีตมันสำคัญเพราะว่าถ้าจะก้าวไปอนาคตเนี่ยเราต้องเข้าใจพื้นฐานตัวเองนะฮะแล้วก็ผมอาจจะพูดถึงปัจจุบันนิดหน่อยนะฮะซึ่งก็อาจจะเป็นการ อาจจะเนื่องจากไม่ใช่ยอวาทีผมอาจจะพูดลองคอมเมนต์ลองดูว่าเราคิดว่าธรรมศาสตร์มีจุดอ่อนอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะพูดหัวข้อใหญ่วันนี้ก็คือธรรมศาสตร์เนี่ยก้าวไปอนาคตเนี่ยจะมีอะไรที่คิดว่าเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับก็อย่างนี้นะฮะธรรมศาสตร์นี่เราสถาปนาปี 2477 นั่นนะวันที่สถาปนาเนี่ยธรรมศาสตร์นี่เป็นมหาลัย แห่งที่สองของเมืองไทยเท่านั้นเองนะฮะ คู่แข่งนี้แทบไม่มีเลยนะฮะคู่แข่งตอนนั้นก็มีแค่จุฬานะฮะมหาลัยเอกชนไม่มีมหาลัยต่างประเทศก็ไม่ใช่ทางเลือก แล้วแถมมหาลัยธรรมศาสตร์ที่เป็นมหาลัยเปิด เพราะนั้นจริงๆเนี่ยธรรมศาสตร์วันที่เปิดเมื่อ 80 ปีก่อนนั่นแหละมหาลัยเนี่ยเป็นทางเลือกโดยธรรมชาติของนักศึกษาไทยนะฮะ แต่ว่าเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยของธรรมศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ง่ายนักนะครับเพราะว่าคนรัฐบาลเนี่ยมักไม่ชอบคนธรรมศาสตร์เพราะว่าธรรมศาสตร์ตอนนั้นก็พอเปิดมานี่ก็เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยนะฮะก็มีแสดงความคิดเห็นเราก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่รัฐบาลนี้ก็ พยายามจะปิดเคยปิดมหาลัยใช่ไหมวันนี้เป็นที่มาของวันนี้เดี๋ยวต้องไปเปิดวันยึดคืนมหาลัยใช่ไหมฮะเดี๋ยวพอจบเนี่ยโฆษณาพี่มานิตนะฮะเดี๋ยวต้องไปเปิดนะฮะไป อนุสรณ์สถานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารปทสมัยก่อนต้องพยายาม balance แรงกดดันนี้เสรีภาพมหาลัยแล้วก็ ความกดดันจากภายนอกนะฮะก็ธรรมศาสตร์ผมพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นผู้นำทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ในอดีตนะฮะอันนี้เราเป็นที่หนึ่งนะฮะ เราก็มีศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงนะฮะเราผลิตออกมานะฮะนะแล้วก็อยู่ในทุกวงการแล้วก็ศิษย์เก่าของเรานี่ก็กลับมาช่วยมหาวิทยาลัยนะฮะก็นั้น ธรรมศาสตร์ในอดีตนี่ปี 2512ใช่ไหมธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยแรกเลยนะฮะที่เปิดโครงการนานาชาติขึ้นโดยอาจารย์ป่วยอึ้งภากรนะฮะเปิดที่คณะเศรษฐศาสตร์ปริญญาโทแล้วเปิด ศิลป์เปิดปริญญาตรีนี่เปิดเป็นบางวิชาแต่ว่าปริญญาโทเนี่ยเปิดนะฮะปี 1972 นะฮะ ปี 2512 นะครับคราวนี้ผมอยากจะมองปัจจุบันนี้นะฮะคือปัจจุบันนี้ต้องเรียกว่า สถานะของมหาลัยนี่สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปมากนะฮะ เราก็เขาก็บอกกระแสโลกาภิวัตน์นี่กระหน่ำ วันนี้มหาลัยไม่ได้มีแค่ธรรมศาสตร์กับจุฬา มหาลัยมีเป็นร้อยร้อยแห่งนะฮะมีมหาลัยของรัฐมหาลัยเอกชนแถมมีมหาลัยต่างประเทศเนี่ยมาเป็นคู่แข่งนะฮะคู่แข่งซึ่งนอกจากว่าไป เรียนเมืองนอกได้ยังมาเปิดแคมปัสร่วมกับมหาลัยในเมืองไทยอะไรอีกหลายอันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็รวยขึ้นก็สามารถเลือกไปเรียนต่างประเทศก็ได้เพราะแล้วมาธรรมศาสตร์ก็เราปิดมหาลัยปี 2503 ใช่ไหมฮะ เราปิดเป็นมหาลัยปิดเพราะนั้นธรรมศาสตร์นี่ไม่ใช่ทางเลือกโดยธรรมชาตินะฮะของนักศึกษาไทยอีกแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนนะฮะเรายังมีกู๊ดวิลยังมีบุญเก่าศิษย์เก่าก็อยากให้ลูกหลานเข้าหรือคนที่เขาเห็นศิษย์เก่าเราประสบความสำเร็จก็อยากให้คนเข้า ถ้าพูดถึงความเป็นผู้นำทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ที่เรามีอยู่นี่นะครับ ก็ยังคิดว่าเรายังเป็นผู้นำอยู่นะฮะแต่ว่าใน บางส่วนบางสาขาเนี่ยนะฮะหลายสถาบันเขาก็ขยับใกล้เรานะฮะหรือแซงเราไปแล้วบางเรื่องเพราะว่าจริงๆการลงทุนด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์นี่มันไม่แพงมากนะฮะเราสามารถที่จะลงทุนแข่งขันกันได้ TUThammasat ที่เปลี่ยนไปนะฮะจากอดีตวันที่ก่อตั้งไปปัจจุบันก็คือว่าเราเปลี่ยนจากมหาลัยที่เขาเรียกว่า commuter school มหาลัยที่เราเดินทางไปกลับทุกวันนะฮะซึ่งอันนี้เรื่องการเดินทางท่านอาจารย์พูดถึงเนี่ยสำคัญนะฮะมาเป็นresidential college เป็นมหาลัยที่นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาอยู่ในแคมปัสเป็นเมืองมหาลัยนะฮะซึ่งหลายแห่งทำไม่ได้ แล้วธรรมศาสตร์ตอนนี้เราไม่ได้มีอยู่แค่ 7 คณะวันนี้อ่านรายงานมี 25 คณะนะฮะเรามี 25 คณะ ก็ยังดีนะฮะว่าเป็นคณะใหม่ๆ ยังไม่มีวัฒนธรรมองค์กรคณะต่างๆเนี่ยไม่ได้มี ปัญหา เพราะนั้นร่วมมือกันได้ เพราะนั้นอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญนะฮะพูดถึง multidisciplinary approach ซึ่งเป็นการศึกษาในอนาคตนะฮะคราวนี้มหาลัยของเราดีอีกอย่างนะฮะมหาลัยของเรานี่ ก็นักศึกษาต่างประเทศในชอบมาอยู่นะฮะแล้วจริงๆเนี่ยไม่อาจมีใครนึกถึงเนี่ยที่ท่าพระจันทร์เนี่ยนะฮะ เราอยู่ในธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยเราอยู่ในเกาะนาโกสินทร์ซึ่งมีความสัมพันธ์มากทางประวัติศาสตร์นะฮะ แล้วเรามีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นี่เป็นแหล่งเชื่อมธรรมศาสตร์กับประชาชน ก็ อันนั้นคือ status ของที่ผมมองธรรมศาสตร์ปัจจุบันนี่นะฮะแต่ว่าภายใต้ ความแข็งแกร่งที่เราพูดนะฮะข้อดีของเราเนี่ยผมคิดว่ายังมีธรรมศาสตร์ก็มีสิ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงได้อีกมากนะครับ และผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมากๆเลยนะฮะผมคิดว่ายังเป็นปัญหานะฮะจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสำเร็จให้มหาลัยในอนาคตก็คือเรื่องทรัพยากรเนี่ยนะฮะธรรมศาสตร์เนี่ยเรื่องทรัพยากรนะฮะเรื่องการขาดแคลนทรัพยากรคราวนี้เราสถานการณ์ที่เราทรัพยากรผมบอกว่าเรื่องสำคัญเนี่ยคือเรื่องเงินหรือทุนอะไรต่างๆเนี่ยเรามีปัญหานะฮะทั้งที่ศิษย์เก่าช่วยเนี่ยก็อาจจะเป็นด้วยเหตุหลายอย่างนะฮะว่าเราขยายตัวแบบก้าวกระโดดนะครับในช่วงหลังเนี่ย คณะต่างๆนี่ก็เพิ่มขึ้นรวดเร็วไอ้การเข้าหาแหล่งทุนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นจากรัฐบาลเอกชนต่างประเทศ หรือแม้แต่ศิษย์เก่านะครับผมคิดว่าบางทีก็ยังไม่ทันกับไอ้การขยายตัวของมหาลัยนี่ต้องยอมรับนะฮะ การขาดทรัพยากรเนี่ยผมคิดว่าที่สำคัญมากๆเลย และมีผลต่อการเรียนการสอนคือในระดับคณะ